สวัสดีครับ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุภชัย วงศ์บุญยงครับ ตอนนี้เป็นหัวหน้าทีม Carver หรือว่าเป็น Autonomous Mobile Robot สำหรับงานโลจิสติกในโรงพยาบาล เราพูดถึงการเคลื่อนย้ายวัสดุ หรือว่าอุปกรณ์การแพทย์ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยาอุปกรณ์ทางการแพทย์ อาหาร เครื่องนุ่งห่ม ปัญหาที่สำคัญก็คือว่าการขนส่งเหล่านี้ครับปัจจุบันใช้บุคลากรทางการแพทย์ในการขนส่ง ซึ่งถือเป็นเรื่องสิ้นเปลืองมาก Mobile Robot ตัวนี้เป็นระบบที่สามารถนำไปเชื่อมต่อเข้ากับอุปกรณ์ที่มีอยู่แล้ว เช่นตู้ส่งอาหาร หรือเครื่องมือแพทย์ที่สามารถเคลื่อนย้ายได้ โดยหุ่นยนต์ Carver จะเข้าไปเชื่อมต่อ แล้วก็สามารถนำทางโดยอัตโนมัติ ใช้สำหรับเคลื่อนย้ายสิ่งของเหล่านี้ไปยังจุดต่างๆ ได้อย่างอัตโนมัติครับ เทคโนโลยีนี้เป็น Autonomous Mobile Robot นะครับ เพราะฉะนั้นมันจะเป็นระบบหุ่นยนต์เคลื่อนที่อัตโนมัติ โดยปกติที่ใช้กันก็จะมีเทคโนโลยี SLAM แล้วก็ใช้ LiDAR แล้วก็ ทรี ดี Vision ในการนำทาง แล้วก็ทำ localization ระบุตำแหน่ง นอกจากนี้ก็ยังมีการทำ user interface นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ส่วนของ ยู เอ็กซ์ ยู ไอ จะเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยครับ ต้นปีที่ผ่านมานะครับ เราได้นำระบบ Carver เนี่ยเข้าไปประยุกต์ใช้เพื่อช่วยเหลือบุคลากรทางการแพทย์ในช่วงโควิด สิบเก้า ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของทีมมดบริรักษ์สำหรับตอนนี้หุ่นยนต์ Carver ได้ถูกนำมาพัฒนาต่อ แล้วก็ปรับปรุงเปลี่ยนรูปแบบไป ปัจจุบันเรามีความร่วมมือกับโรงพยาบาลอย่างน้อย สาม แห่งนะครับ โดยเราจะนำหุ่นยนต์ Carver เนี่ยเข้าไปวิ่งทดสอบในโรงพยาบาล แต่ก่อนจะไปวิ่งทดสอบ เรายังร่วมมือกับคุณหมอแล้วก็พยาบาลครับในการดีไซน์ในการหา requirement เพื่อที่หุ่นยนต์ Carver จะถูกนำไปใช้จริง ในปัจจุบันเนี่ยเราพูดถึง Aging Society เพราะฉะนั้นระบบเนี่ยครับมันจะช่วยเหลือบุคลากรทางการแพทย์ ให้ใช้เวลาในการดูแลผู้ป่วย ให้บริการแก่ผู้ป่วยได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ระบบหนึ่งระบบเราคาดหวังว่าจะสามารถช่วยเหลือทดแทนบุคลากรทางการแพทย์ได้อย่างน้อย สิบ คน โดยภายใน สามถึงห้า ปีนี้ครับเรามีแผนจะพัฒนาต่อยอดในเชิงพาณิชย์ จะขยายผลไปมากกว่า ห้าสิบ โรงพยาบาลทั่วโลก โดยเริ่มต้นจากประเทศไทยก่อน มูลค่าทั้งหมดที่ประมาณว่าจะเกิดขึ้นมากกว่า สามร้อย ล้านบาทต่อปีครับ